ชี้ทางรวย หมอช้างบอกคนที่เกิดในราศีกันย์ หลังปลายเดือนมิถุนายน การงานการเงินอยู่ในช่วงขาขึ้น การเงินคึกคัก ดวงชะตาได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ และยังมีจุดอ่อนจุดด้อยที่ต้องควรระมัดระวัง กราบสวัสดีคุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ เปิดคำทำนาย หมอช้างทักเตือนบอกคนที่เกิดในราศีกันย์ ชี้ทางรวย การงานอยู่ในช่วงขาขึ้น การเงินยังคงคึกคักผิดหูผิดตา ดวงชะตาชีวิตได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ ร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ และยังมีจุดอ่อนจุดด้อยให้ควรระมัดระวัง ช่วงนี้จะมีหลายสิ่งหลายอย่างจะถูกเปลี่ยนแปลง ทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ช่วงหลังปลายเดือนมิถุนายนของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือช่วงหลังกลางปีนั่นเอง ชีวิตของคนที่เกิดในราศีกันย์ ท่านจะได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จ หลายสิ่งหลายอย่างก็จะเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลับกลายเป็นดี หลังจากนี้ชีวิตของท่านจะไม่เหมือนเดิม บางครั้งบางคราว ท่านได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขจนลืมไปว่าชีวิตของท่านจะต้องระมัดระวังสิ่งไหนบ้าง ความโชคดีมักจะมีความโชคร้ายแอบแฝงมาด้วย จนท่านนั้นไม่สามารถแยกแยะออกได้ หมอช้างถึงเตือนคนที่เกิดในราศีกันย์ ให้ทุกท่านที่เกิดในราศีนี้ควรระมัดระวังสิ่งเหล่านี้ให้ดี และควรหลีกเลี่ยงจุดอ่อนจุดด้อยของตัวเอง นับจากช่วงนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านก็จะไม่เหมือนเดิม ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเริ่มทยอยมีการเปลี่ยนแปลง เรื่องเลวร้ายกำลังจะหมดไป ชีวิตของท่านจะได้ฟื้นตัวและจะได้ตั้งตัวอีกครั้ง ท่านจะได้เคลียร์ยอดหนี้สินที่ท่านได้มีอยู่จนหมดสิ้นไป การงานคล่องตัว การเงินก็จะคลี่คลาย มีช่องทางทำมาหากินแปลกใหม่ หลายเรื่องหลายราวที่เคยติดขัดจะกลับมาดีขึ้นแบบเห็นได้ชัด ชีวิตของท่านได้ผ่านเรื่องต่างๆนานามาตั้งมากมาย ชีวิตหนักกว่านี้ แย่กว่านี้ ท่านก็ผ่านมาได้จนหมดแล้ว ถึงแม้ว่ากิจการงานหรือการเงินจะสะดุดติดขัดทุลักทุเลบ้าง ให้ท่านนั้นจงเชื่อมั่นในตัวเอง ว่าท่านสามารถผ่านมันไปได้อีกครั้ง ดวงเปลี่ยนชะตาฟ้าหลังฝน ความเข้มแข็งของท่านจะกลับมาอีกครั้ง และท่านจะได้เดินหน้าลุยลงมือทำกิจการงานใหม่ๆที่ถาโถมเข้ามาในชีวิต ชีวิตของท่านจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นในช่วงหลังเดือนมิถุนายนนี้ หลังจากที่ชีวิตของท่านต้องฝ่าฟันอุปสรรคในช่วงต้นปีที่ผ่านมา ต่อจากนี้เป็นต้นไป สิ่งที่ท่านคิด สิ่งที่ท่านได้หวังเอาไว้จะเป็นไปตามที่ท่านได้วางแผน ไม่ว่าท่านจะคิดเงินก็จะได้เงิน คิดทองก็จะได้ทอง ชีวิตของท่านจะสุขสมหวังดั่งใจหมาย การงานการเงิน ธุรกิจจะเป็นไปในทิศทางที่ดี ศัตรูคู่แข่งหรือคนที่คิดร้ายต่อตัวของคนที่เกิดในราศีกัน เขาเหล่านั้นก็จะแพ้ภัยตัวเองไปในที่สุด ดวงชะตาชีวิตของท่านมีเกณฑ์จะร่ำรวย ไม่มีอะไรมาขวางกั้น ความโชคร้ายจะหายไป ความสำเร็จจะเข้ามาทดแทน บอกได้คำเดียวเลยว่า ตอนนี้คนที่เกิดในราศีกัน ท่านจะทนเท่าที่ท่านทนไหว ถ้าหากสิ่งไหนที่ท่านทนไม่ไหวจริงๆ ถ้าปล่อยวางได้ก็ควรปล่อยไป คนเราคับที่อยู่ได้ แต่คับใจอยู่ยาก ชีวิตของท่านมีเกณฑ์ดวงชะตาจะหมดเคราะห์หมดภัยต่างๆ ท่านไม่จำเป็นจะต้องไปใส่ใจกับเรื่องของคนอื่น หรือคอยแก้ไขปัญหาให้กับคนทั่วไป ตัวของท่านอาจจะโดนเอารัดเอาเปรียบอยู่เสมอ ถ้าหากมีการคบเพื่อน หรือคบมิตร ให้ท่านนั้นคบเฉพาะมิตรแท้ที่จะคอยช่วยเหลือกันก็พอ คนสองหน้า ให้ท่านนั้นดูให้ดี คนเอารัดเอาเปรียบ ปล่อยได้ก็ควรปล่อยไป หลีกเลี่ยงได้ก็ต้องหลีกเลี่ยง เพราะดวงการงานของท่านนั้นมีการเปลี่ยนแปลง ท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงการงานใหม่ๆ หรือเริ่มทำงานใหม่ มีความคิดไอเดียที่จะทำธุรกิจแปลกใหม่ ให้ท่านนั้นตั้งหน้าตั้งตา ทำการงานที่ตั้งใจทำ ทำกิจการงานของท่านให้ดี สิ่งเหล่านี้จะนำพาชีวิตของท่านไปสู่ความสำเร็จ ชีวิตของท่านจะร่ำรวยเงินทอง การเงินที่เคยติดขัดจะดีขึ้น เงินทองจะหลั่งไหลเทมาสู่ตัวของท่านแบบไม่ขาดสาย จากการงานที่ท่านได้ทำอยู่อย่างแน่นอน ถึงแม้งานที่ท่านได้ทำจะหนักหนาสาหัส ท่านก็สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะท่านนั้นเป็นคนที่มีความอดทนอดกลั้นสูง และถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก งานหนักเบาเอาสู้ไม่เคยบ่น และมีเกณฑ์ดวงชะตาที่จะได้ลงทุนกับนักธุรกิจเงินล้าน สิ่งเหล่านี้จะส่งผลให้ชีวิตของท่านดีขึ้นอย่างแน่นอน ดวงโชคลาภกำลังโดดเด่น ที่ผ่านมาชีวิตของท่านถือว่าเฉียดฉิวไปมา หลังจากนี้ท่านจะมีเกณฑ์เทวดาให้โชค สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านได้เคารพนับถือ ดวงชะตาชีวิตของท่านจะได้สมหวังเรื่องโชคลาภวาสนา ถ้าหากมีการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหรือการลงทุนต่างๆให้ท่านนั้นลองลงทุนหรือเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดู หรือถ้าหากมีการซื้อหวยสองตัวสามตัว ท่านมีโอกาสได้หยิบจับเงินหมื่นเงินแสน แต่ถ้าหากมีการสุ่มหยิบซื้อลอตเตอรี่ ท่านมีโอกาสได้หยิบจับเงินแสนเงินล้านแบบไม่ทันตั้งตัว ชีวิตของท่านนับจากนี้เป็นต้นไป ทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตของท่านมีกินมีใช้ไม่ขาดมือ จนท่านนั้นได้นำเงินเหล่านี้ไปปิดหนี้ปิดสิน ท่านก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขบนกองทรัพย์สมบัติ โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตจะหล่นทับ ท่านจะร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในชั่วข้ามคืน ดวงชะตาชีวิตเข้าข้างคนที่เกิดในราศีกันขนาดนี้ ท่านอย่าลืมทำบุญทำทาน อุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร เพื่อที่จะให้เขาเหล่านั้นมารับผลบุญที่ท่านได้ทำในครั้งนี้ ขอให้เจ้ากรรมนายเวรที่ติดตามจองล้างจองผลาญชีวิตของท่านอยู่ จงปลดปล่อยและยอมอโหสิกรรม อนุโมทนาบุญให้กับบรรดาชาวราศีกันด้วย ชีวิตของท่านไม่ว่าจะทำอะไรก็จะไม่มีอุปสรรคขวากหนามกัน ทำมาค้าขึ้นชีวิตรุ่งเรือง ร่ำรวยเงินทองหมดหนี้หมดสิน เป็นเจ้าของธุรกิจและยังเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ของวงตระกูล จุดอ่อนจุดด้อยที่ควรระมัดระวังของคนที่เกิดในราศีกัน ท่านเป็นคนที่คิดมาก ชอบกดดันตัวเอง จริงจังกับการหาเงิน เป็นคนขี้กังวลกับเรื่องอนาคตที่ยังมาไม่ถึง และชอบเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของคนอื่น จนทำให้ตัวของท่านนั้นต้องเดือดร้อน เรื่องแบบนี้ให้ท่านนั้นควบคุมตัวเองให้ได้ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ให้หลีกเลี่ยงจะเป็นการดีที่สุด ดวงชะตาชีวิตเข้าข้างคนที่เกิดในราศีกัน ท่านไม่จำเป็นจะต้องไปเสี่ยงไปคิดแทนคนอื่น เกณฑ์ดวงชะตาจะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีในไม่ช้า ให้ท่านนั้นหลีกเลี่ยงทุกสิ่งทุกอย่าง ชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรืองแบบเอาช้างสิบเชือกมาฉุดลั้งไว้ก็ไม่อยู่ สำหรับคนที่เกิดในราศีกัน ที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอคำทำนาย ที่หมอช้างได้ตักเตือนทักบอก ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาชีวิตของท่านได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว ว่าให้ทุกท่านที่เกิดในราศีนี้มาประสบพบเจอ และให้ท่านนั้นน้อมรับคำทำนาย เพื่อเปิดทรัพย์รับโชค เปิดรับดวงการงาน เปิดรับดวงการเงิน เปิดรับดวงมหาเศรษฐี ขอให้ทุกท่านนั้นจงกล่าวคำว่าสาธุสามครั้ง อธิษฐานในสิ่งที่ท่านนั้นอยากจะประสบความสำเร็จ สุดท้ายก็ขออำนวยอวยพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านนั้นเคารพนับถือ ไม่ว่าจะเป็นเทวดาประจำตัวทุกท่านทุกองค์ จงช่วยดลบันดาลให้คนที่เกิดในราศีนี้ หายเจ็บหายจน ร่ำรวยเงินทองมีแต่โชคมีแต่ลาภ หมดหนี้หมดสิน ทำมาหากินทำมาค้าขึ้น ชีวิตเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน และขอให้ทุกท่านนั้นมีแต่โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตหล่นทับ ชีวิตร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีหน้าใหม่ในเร็ววัน ขอให้สมพรปาก สาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอขอบพระคุณแหล่งข้อมูล เจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ถ้าหากท่านคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์สำหรับตัวของท่าน ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม ช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ